สวัสดีค่ะพี่ๆ บาสนะคะ วันนี้นะคะ บาสมาแนะนำนะคะพี่ๆนะคะ ในการเทคนิคเล็กๆของบาสนะคะ ในการ ช่วยทำให้บาสทานอาหารได้ลดลงนะคะ เทคนิคนั้นก็คือ นี่เลยค่ะ พี่ๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ น้ำฟิวชั่นนะคะ น้ำฟิวชั่นน่ะก็คือน้ำ เปล่านะคะ ที่ บางท่านอาจจะประยุกต์ใช้นะคะ เป็น น้ำชาเขียวนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่มีรสหวานนะคะ ในการนำมาใส่นะคะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ นำมาใส่ในเหยือกนี้นะคะ ก็หั่นผลไม้นะคะ หั่นผลไม้แล้วก็หั่นผักนะคะ ที่เราล้างแล้วนะคะ เรียบร้อย ใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ นะคะ แล้วก็นำมาดื่ม ในช่วงระหว่างวันที่เราหิวนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ทานอะไรได้เยอะนะคะ แล้วถามน้ำฟิวชั่นช่วยยังไงนะคะ ในการที่เรา ไม่อยากจะทานอะไรในแต่ละวัน ในแต่ละมื้อนะคะ ในระหว่างวันที่ที่บาสจะบอก นั่นก็คือ อย่างที่บาสทำอะค่ะ เป็นน้ำฟิวชั่นสับปะรดนะคะ ก็จะได้กลิ่นของสับปะรดค่ะ แต่เราจะไม่คั้นตัวของสับปะรดให้มันเกิดความหวานนะคะ เพราะโดยทั่วไปแล้วอย่างถ้าใส่สับปะรดลงไปอะค่ะ ก็จะแค่ให้มันเป็นน้ำลอยสับปะรดนะคะ ก็จะได้กลิ่นสับปะรดในน้ำที่เราทานเข้าไปนะคะ ระหว่างมื้อนะคะ บางท่านเนี่ยเทคนิคในการลดความอ้วนหรือว่าลดน้ำหนักก็จะทานเป็น water fasting ใช่ไหมคะ แต่ที่นี้ที่บัสบอกก็คือใช้ เอ่อ น้ำฟิวชั่นแทนนะคะ โดยใช้น้ำสับปะรดค่ะ ก็ สับปะรดที่บัสใช้นะคะ ก็เป็นนี่เลยค่ะ หอมสุวรรณค่ะ อย่างเพื่อนๆนะคะ จะทานสับปะรดอย่างอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่นสับปะรดป่าบอนนะคะ สับปะรดตราด สับปะรดศรีราชานะคะ หรือว่าจะเป็นของอุตรดิตถ์บ้านบาสนะคะ ก็เป็นสับปะรดห้วยมุ่นนะคะ แต่พอดีอันนี้นะคะ มันเป็นลดราคานะคะ ในโลตัสที่อุตรดิตถ์เนี่ยค่ะ บาสซื้อช่วงที่ลดราคานะคะ ก็คือ สับปะรดหอมสุวรรณนะคะ ก็เอามาหั่นค่ะ แล้วก็ใส่ในน้ำเปล่าสะอาด แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ดื่มระหว่างมื้อนะคะ ก็เราไม่ต้องใช้ water fasting น้ำเปล่าแล้วนะคะ สำหรับ คนที่ทำ ไอ เอฟ นะคะ เราสามารถจะทำน้ำฟิวชั่นนะคะ แทนนะคะ ดื่มระหว่างมื้อได้นะคะ บางท่านเนี่ยก็เคยไปทานในร้านสลัดซิสเลอร์ใช่ไหมคะ ค่ะ สลัดซิสเลอร์เนี่ยค่ะ ก็ถ้าใครเป็นขาผักนะคะ ขาแบบสลัดนะคะ จะทราบเลยนะคะว่า ร้านซิสเลอร์เนี่ยก็จะมีน้ำฟิวชั่นด้วยนะคะ ก็สั่งฟิวชั่นได้นะคะ แต่ของบาสก็ใช้เนี่ยค่ะ น้ำสับปะรดนะคะ แทนลองทานดูค่ะ เปิดใจนะคะ แล้วก็ทำน้ำฟิวชั่นดูนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสับปะรด พันธุ์ที่บอกอะค่ะ หอมสุวรรณนะคะ เขาจะมีความหอมของของของกลิ่นของเนื้อสับปะรดนะคะ ความหอมเฉพาะตัวนะคะ ของกลิ่นของสับปะรดหอมสุวรรณนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ เป็นส้มนะคะ หรือจะเป็น มะม่วงก็ได้ค่ะ เพราะว่ามะม่วงเนี่ย แต่เราไม่ต้องไปคั้นยีเอาเนื้อมันให้มีรสชาติหวานนะคะ เอาแต่กลิ่นของเขาที่ผ่านน้ำมาดื่มนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสดชื่นระหว่างมื้อนะคะ แล้วก็มีความสุขในการลดความอ้วนไปได้นะคะ โดยไม่ต้องขมขื่นทุกข์ทรมานใจกับการกินน้ำเปล่า water fasting นะคะ ต่อไปนี้เพื่อนๆก็จะมีเทคนิคที่ดีนะคะ ก็คือทานน้ำฟิวชั่น แล้วก็มีความสุขเพลิดเพลินไปกับการลดความอ้วนนะคะ โดยการ ดื่มน้ำฟิวชั่นน้ำสับปะรดค่ะ โอเค วันนี้สิบนาทีแล้วนะคะ ก็คงจะ ลาไปกับคำว่า ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุด ก็คือตัวเราเองนะคะ สวัสดีค่ะ